กันใช่ไหมมนุษย์เรามีตั้งกั้งเป็นที่พึ่ง พึ่งใจพึ่งเขานี่ นุกนี่คนจนเราคนรวยๆได้ไปต่างประเทศ ได้แค่เรือบินได้นุกคนจนเรานอนเขาเคย เขาสั่งกังนุกว่าเพื่อนให้ดีกันเด็กโกนอย่าผมยุ่งปลายไกตึง เราว่าโซดาคูด มันร้อยตีนเกลียวกันเลย
รู้นวดโดนแกมิลกว่าก้อย ไอ้เรื่องก้อยที่เดินขึ้นแล้วก้อยเป็นปลัวนุจ้า คุณนึกออกแล้วว่าใจก้อยได้กินเรื่องเหรือ ปลัว กูทุ่มยาแต่ตายยากูตุ้มลงใต้ตุ้น แต่ใต้ตุ้นมาจับยังร้อยเลยติดขึ้นปลือบุญยาเป็นยาก็มาใจยาเองตี คุณนึกออกกับกูปลุก เตะเตะน้ำก้อย ไว้ใต้ตุ้นไอ้ร้อยเจ็ดมุนปลึง พอกี้ยาลงไปต้มเจ็ดมุนปลึงติดขึ้นกลางกลางไอ้หนุ่ยยาเปรต หมดตุกจริงตุกยากันหมดแล้ว หมดแล้วชีวิตนี้ เป็นปลื้มมากดูกล้องในบ้านเป็นตำรวจเลยไอ้ยาแวว แววมึงอย่าผู้ใหญ่จอยว่าในเรื่องนั้นแวว ดูว่าอย่าผู้ใหญ่ จัดเรียบร้อยเปลือดูในเรื่อง ในเรื่องแวววับเลย แววแล้วแววแล้ว ทีวีอ่ะมึงทีวีไม่ทีวีก็ไม่เออหมูข้าวไม่ ตู้เย็นตู้เย็นก็ไม่เลยตายโอ่งแล้วไมโครเวฟไม่ เอเอก็ไม่ แล้วตังตังก็ไม่ ตังก็กล้วยไม่แล้วไม่เลยกล้วยไม่ติดเนาะ เรือกูมาไม่นะ หนทางกันไม่เออไม่เลยกล้วยไม่ติดเนาะ ไม่ตักบาท ช่วยหน่อยบ้านเรากระตุกเผาแล้ว เฮ้ยยา ตายอยู่เตะเลยกูเลย ใช่แกมันโกรธนี่ไม่รู้ อีว่ากล้วยว่าละดวงจอนนะมันเราอย่างยังกล้วย ทำปลื้มมันไม่รู้ ทีนี้กูต้องลงเพลงนี้แล้วเพลงเลยบ้านถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เจียบเจียบตูดซ้ายเจียบตูดขวา ไปอยู่วัดไปอยู่วัดไปอยู่วัด เพลงไอ้ไรเดี๋ยวน้อง มึงอย่านำเจือแต่กูปากขึ้น ตาย เรียบร้อยแล้วนู่นกันนี่ไอ้โอ้เงินแม่กูทำเปลือที่ใจแกด้วยไอ้เด้ง เดี๋ยวนี้มึงกินเลยที่ทำเปลือนี่ใช่เสื้อผ้าไม่แต่เสื้อเจ็ดไม้หมดแล้วเสื้อกับไม้เสื้อกับไม้โตกับข้าวเสื้อกับไม้หมดไม้เปเออเดี๋ยวยายอ่า ยายกับไม้ ยายตายแล้วเลยทุกคนเลย ยายตายแล้วไม่ไม่ใจตาย เห็นว่ายายกับไม้ไม่ใช่กโยอืม แต่ก็ไปน้อยไม่รู้หรอกกูนอนกับมึง เห็นไหมมันกำลังควันบดีกูได้ยัย ควันบ่เปลือควันมาตรงกองเดียว ฉันว่ากำลังลุยกล้วยพอดีติดกันเลย ควันว่าลุยกล้วยโอ้จัดติด มินอะไรเนี่ยมินมันมอกหลอก คนหน้าแข็งกู เห็นมินจุ้งจุ้ง ไม่จุ้งเพื่อเดี๋ยวใจกล้วยไม้ปลาตุ้งอะไรตุ้งยังแต่นู้ คนนี้แหละไม่พักถอนเออ คนนี้ไม่ต้องถอนเพราะกล้วยมันไม่หมด มันไม่รุ่มจุ้มรุ่มจุ้ม ปลาตุ้งกับไม้ปลาไข่ไม่หมดเออ ไอ้อุ้มเนี่ยดิ เจ้าเดินขา เจ้าเดินมาเรียกเยอะบุดับปลื้ม เคยก็บุดับปลื้ม อันคือเจ้าเดิน แกอยู่มั้งแกนี้ แกอยู่มั้งนี่ค่ะ นี่รู้ไหมใครพูดนี้ โอ้ ออกมาจากหัวใจ ของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับหมูจัง อย่าปิด ก็ยินมาแต่น้อย สวัสดีค่ะ โอ้ย นี่ใจอะค่ะเปลือค่ะนี้ไฟไหม้เรื่นมาแล้วเนาะ ไฟไม่บานเลยค่ะครับ เห็นพวกจันมั้งค่ะ เห็นพวกจันมาประนีไหมอะ